สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saiyfon Thongpaserd Channel เนาะวันนี้มาอ่า
สิกินเบียร์เลยสิกินน้ำเกลือ
<laughs> วันนี้มาอันสลองยอดขายตื้อกีบเนาะ
ตื้อห้าร้อย
กินเออตื้อห้าร้อยกินไปแล้ว
กินไปแล้ว
กินไปแล้วตื้อสองร้อย
เหลือสามร้อย
<laughs> เหลือสามร้อยมาเลยพอดีว่าอ่ายอดเอฟอันบุตรจัดบุตรบุญทัดหลวงได้หลายเนาะทุกคนก็เลยค่าง่วงไปตู้จ้อยเลยเออ
เหลือแต่ขาครับ
เหลือตาขาแล้วงัว
<laughs> เออแต่อีตนโง่เนาะอันสตาคาด <laughs> สตาคาด อันนี้ก็คือไพ่
ไพ่แก้วอินดา
เออ นี่ก็ไอ้เต่าเนาะ โอ้ยแม่น้อง
ต้องจูกันด้วย
ฮัลโหลสวัสดี YouTube อันนี้ YouTube
สบายดีจ้าสบายดีเด้อ
โอ้ย หลายคนเด้อทุกคนเออ แมน มาได้
เอาตั้มลงตั้งหมดเลย
บอกแล้ว เขาส่งมาแล้ววะ อันนี้ก็คือมีน้อยทุกคน
มีน้อยเด้อ
นี่ชื่ออย่าง
ซินิ่งเด้อ
นิ่งและนิ่ง เออวันนี้เขาก็มากันหลายคนเนาะทุกคน โอ้ทางหลังพูดกันง่วงปุ่นนะฝักงัวอยู่ อืมมาเด้อทุกคนนี่วันนี้ ป่าแบบยั่วๆอ๋อยสู่มีน้อยแบบอ๋อ อันนี้ก็คือบรรยากาศนะทุกคนเนาะบรรยากาศอ่า ชิวๆ ปื๊ดติ๊ดติ๊ดซื้ออย่างเนี่ย นิกกี้อ่ะ กี่ละแน่ง นี่มีหลายคนเนาะอันนี้ก็คือ แม่น้องแล้วก็แม่ใหม่ เจ้าของแบรนด์ดีเวอร์ ถ่าย YouTube ก่อน มื้อนี้ก็มีแบบว่า อาหารหลากหลายเลยเนาะนี่ปลา แต่ว่าอันนี้นี่กินกินจะหมดแล้วนี่นะ นี่กินสิเบิดแล้วทุกคน เนี่ย เดี๋ยวผมจะพาเบิ้งเลาะเบิ้งบรรยากาศแต่ละคนเนาะ นี่ ฮัลโหล โอ้ยอันนี้ก็สาวสวยเนาะเจ้าของแบรนด์ แบรนด์ยังเกาะ
ลามาลี
ลาเมอรี่เดี๋ยวทุกคนอยากผิวขาวผิวใสต้องลาเมอรี่เนาะ อ๋อรออุ้ย ฮัลโหล เลิศ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ้ง แต่ละคนเนี่ย
เบียร์แล้วหรอ
ฮะ
กินเบียร์
เมาแล้วยังจับกองฮวนอยู่นี่นะแสดงว่าเมาแล้วนี่นะ สบายดีจ้า อ๋อได้ยี่เดี๋ยวเฮาไปกินอันนั้นก็ไปเลาะฮะ แฟนบ่มีโสดแล้วเออ เฮ้อเฮ้อเฮ้อตอนนี้เพิ่นยังบ่เมายังเก็บกดอยู่ตอนนี้ตอนนี้ยังเก็บกดอยู่ กินตั้งแต่ เจ็ดโมงเลยนี่สิบโมงแล้วโซ่ ตายอะไรเอามาเด้อสองคนนี้ ฮะ โอ้ยแบทเฮาเลยแบทหลาย โอ้ยมาคนเดียว สบายดีไอ้เมยาโอ้ยเห็นตัวจริงเมื่อวานเมื่อคืนนี้บ่ได้ร่วมกันสามฮะ
อ๋อเห็นตัวจริงแล้วได้ลงกันตัวจริงๆตัวเป็นๆแล้วยังไงลูก
อ่า อ๋อรถมาก
ยังไง ตัวจริงสวยกว่าใน
ตัวจริงสวยกว่าในรูป
กว่าในรูปใช่
จริงจริง
ฉันคิดว่าหล่อนเป็นอั้มพัชราภานะตอนที่หล่อนฉันเห็นตัวจริงเนี่ย
อ๋อแต่แล้วแม่ก็พูดเวอร์เนาะ แม่ก็พูดเวอร์มาก
อ๋ออันนี้คือแบบเห็นแล้วแบบละรัศมีออร่ามากดาราท่านหนึ่ง
อ่า เออ เนี่ย เอาเมื่อกี้นี้อ่านคือว่ากีสันไปครับอยู่ห้องหมอบ่หรือในใดไปใส่
ใช่ฉันไปอยู่โรงหมอไปช่วยฝาแฝดที่ตัวติดกันคนแรกของประเทศลาว
อ๋อ อ๋อ อ๋อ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 
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เซฟนก็จะไปอ่ามอบมอบเครื่องให้กับคุณยายที่ตาบอดอ่ะ
โอ้ยอนุโมทนาสาธุอนุโมทนาบุญด้วย
อ๋อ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 เพราะว่าไซฟนไปแล้วไซฟนสัญญากับเขาว่าไซฟนจะไปเอาข้าวไปให้เขาแล้วก็อ่า เอาข้าวเอามุ้งเอาอะไรไปให้เขาอ่ะ
โอ้ยอนุโมทนาบุญด้วยอย่างนี้แหละเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมเป็นสุดยอดของอินฟลูเอนเซอร์ลาวอย่างเงี้ยเป็นปังเป็นเก๋
พรุ่งนี้พรุ่งพรุ่งนี้ เออ อ่า ไซฟนก็ติดตาม แม่เบย่าอยู่
อ๋อ
อ๋อดี อ่ะยกมันแม่มันแม่ ยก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 เออ เอา
อ่าก็กินนะ เด้อ หมดก่อนจึงเยี่ยมแม่น ไม่เอาบ่ได้เฮ้ยเอาตาม เยี่ยมเชียวแม่ บ่เฮ้ยกินเหล้าขาว
อ๋อหมดแล้วแม่หมดแม่หมดแม่
ยังกันนะว่าเรื่องเบียร์เดี๋ยวนี้ฮะ
อ่ะโอนมาเลยนี่
เฮ้ยโอนโอน
โอนมาเลยโอนมาเลย
เออตั้งว่ามักให้เอาโอนเขาอีกแล้วเนาะ
คนแบบนี้เนี่ยมีแต่โอนให้เขาเขาบ่โอนให้ดอก
<laughs>
แม่นสบะ
แหมรู้ดีนะ
ฉันรู้จ้ะสันดานของแกอะ
โอ้ เบิ้งเลย กินอะไรนะคุณ อืมสีเด่นเนา เออเลิศเออเลิศ ไลฟ์สดอีกละ
ที่เด็กเด็กของ แล้วเธอส่งดิฉันเพราะว่าในนามพ่อค้าหล่อเธอบอกเธอตามไปช่วย
แม่ใช้ไลฟ์สดอีกแล้ววะ อ่า โอ้ยบรรยากาศตอนนี้ก็แบบ
มาเด้อ มาเลย
โอ้ยมานี่อีกแล้ว
มามามาเจ้าทำไม
ตีสะดอกอืม
ฝากเพจราชินีทรัพย์อสังหาเด้อนี่แมนเพิ่นเป็นอ่าเฮ็ดเวียกอยู่ราชการ
โอ้ยตายแล้ว นี่แฟนบ่าวจันเนาะอันนี้แฟนบ่าวจันเออเลิศเออเลิศ
ราชินีทรัพย์ออกแบบเมืองเนาะ
เลิศ
อีสาวคือบ่มีคู่
เพื่อให้เขาอยู่ได้ดีๆมาซอเพิ่นอยู่
บอกปีนี้มี
อ่ะจุบโซ่เลยจุบโซ่เลย
ปีนี้มีเขาดาวปีนี้มีเขาดาวแล้ว
ฮะ มื้อนี้ไปเข้าดาวน้องปีนี้ไปเข้าดาวอ่ะ
แล้วปีนี้เขาดาวน้ำจัน
นะครับ
เสียใจเด้อผู้บ่าวโสด
<laughs>
เสียใจเด้อผู้บ่าวโสดเดี๋ยวจะไปขอกับแม่
ขอบใจขอบใจ นี่ก็แม่นไอ้บ่าวทหารนี่ไอ้บ่าวทหาร ไอ้บ่าวทหารนี่นี่เพิ่นก็หาก็เฮ็ดเวียกแล้วเนาะยามบุญฮัดหลวง เออ ประจำอยู่ค่ายใด
ประจำอยู่สองเจ็ดเก้านี่แหละครับ
สองเจ็ดเก้าเนาะอยู่หลัง
เป็นทิปทิปทิปเดียวครับ
วิไล
บริษัทอ่าสังหาริมทรัพย์เหมือนกัน
เออเป็นการหักแปลงเขาก็มาเยี่ยมมาอยากเอาหมดเลยเด้อเมาแล้วว่ะกินก็ได้กินก็ได้
เฮ้อเฮ้อเฮ้อโอ้ยมีน้อยเบิร์ดไวไวเบิร์ดไว โอ้ย อีดอกทอง อีเลว
บ่รวยแต่ว่าพอมีคนเบิ่งที่ว่าพอมีอยู่มีกิน
เฮ้อโอ้อันนี้คือผู้สาวบ้าจันนะโอ้ย
คนสวยทางนี้ค่ะ
เออเมาแล้วตอนนี้เออ เฮ้ยอีดอก เฮ้อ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  ยกเด้อทางนั้นเด้อ หมดเลย